สวัสดีครับทุกคน เช้านี้ครับทีมยี่สิบสองนของเราก็อยู่ที่เมืองล่องแจ้งนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปรับประทานอาหารที่ร้านตาดำก่อนจะขึ้นไปชมวัดเมืองล่องแจ้งครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้เพื่อนๆมารู้จักเมืองล่องแจ้งกันนะครับ เมืองล่องแจ้งเดิมขึ้นกับแขวงเวียงจันทน์นะครับ ก่อนหน้านั้นเขตพิเศษชัยสมบูรณ์ยังเป็นการปกครองแบบพิเศษอยู่นะครับ ด้วยเหตุผลทางด้านต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของความสงบนั่นเอง ปัจจุบันเขตพิเศษชัยสมบูรณ์ได้เปลี่ยนมาเป็นแขวงชัยสมบูรณ์ที่มีการปกครองเหมือนกับแขวงอื่นๆในสปป.ลาวครับ ดังนั้นเมืองล่องแจ้งในปัจจุบันนี้จึงได้ขึ้นกับแขวงชัยสมบูรณ์นั่นเองครับ ด้วยภูมิประเทศที่เป็นภูเขาเสียส่วนใหญ่มีถ้ำอยู่มากมายมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านของทรัพยากรธรรมชาติและที่สำคัญมีพื้นที่มากกว่าเมืองอื่นๆภายในแขวงแต่มีจำนวนประชากรน้อยที่สุดของเมืองภายในแขวงชัยสมบูรณ์นะครับ จึงทำให้เมืองล่องแจ้งมีการพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปประกอบกับท่านเจ้าเมืองคนปัจจุบันครับที่มีวิสัยทัศน์อันก้าวไกลเป็นนักพัฒนาที่มองเห็นการสร้างรากฐานการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ ทุกย่างก้าวในการพัฒนานั้นต้องมีความมั่นคง ที่สำคัญประชาชนในเมืองต้องพึ่งพาตัวเองได้โดยยึดหลักของท่านไกรสรพรหมวิหารอดีตประธานประเทศ ที่ยึดหลักให้ประชาชนคนลาวมีเศรษฐกิจแบบกุ้มตนเองหรือว่าพึ่งตนเองได้นั่นเองครับ เมืองล่องแจ้งในอดีตนั้นเป็นฐานทัพหรือว่าเป็นฐานที่มั่นของนายพลวังปาว ที่ยึดเอาจุดนี้เป็น ที่บัญชาการในการสู้รบกับฝ่ายกองทัพปฏิวัติประชาชนลาวที่มีฐานที่มั่นอยู่ที่เชียงขวางซำเหนือนั่นเองครับ ในการทำสงครามครั้งนี้นายพลวังปาวมีความคาดหวังสูงที่จะได้รับชัยชนะในสงคราม ดังเห็นได้จากมีการก่อสร้างสนามบินทียี่สิบแปด ก่อสร้างวัดล่องแจ้งและพระราชวังพร้อมกับที่บัญชาการสู้รบอีกด้วย แต่การต่อสู้เพื่อกอบกู้อธิปไตย ของกองทัพปฏิวัติประชาชนลาวถึงแม้ว่าจะด้อยกว่าทุกรูปแบบก็ตามเช่น อาวุธยุทโธปกรณ์ในการรบเสบียงอาหารและอื่นๆ แต่กองทัพปฏิวัติประชาชนลาวมีอุดมการณ์อย่างแน่วแน่ประกอบกับผู้นำที่มีกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดและกองทัพปฏิวัติประชาชนลาว ที่มีความชำนาญด้านภูมิประเทศและที่สำคัญสู้เพื่อปลดปล่อยประเทศชาติให้ได้รับอธิปไตยขับไล่ผู้ลุกลานกดขี่ข่มเหงด้วยความเจ็บปวดและเครียดแค้นที่สะสมมานาน ประชาชนปฏิวัติลาวจึงพากันลุกฮือต่อสู้ยอมเสียสละชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อเอกราชอธิปไตยอย่างไม่มีเงื่อนไขนั่นเองครับ สุดท้ายก็กำชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่และขาวสะอาดประกาศอธิปไตยให้ชาวโลกได้รู้จักว่านี่คือประเทศลาวประเทศของคนลาวนั่นเองครับ ซึ่งวันต่อไปจะมาเล่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญในสมรภูมิรบแห่งนี้ให้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนการเดินทางโดย